สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ มีรถยนต์ไฟฟ้าจอดอยู่ใต้ตึกที่ประเทศเกาหลีใต้
ครับ
นะครับ แล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้
ครับ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง ยี่สิบสาม คน แล้วก็มีรถเสียหายถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ คันนะฮะเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
อี วี แล้วก็เกิดไฟปะทุขึ้นมานะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วทำให้ตอนนี้ที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยถึงกับต้องออกมาตรการนะครับ
ครับ
รัฐบาลอาจจะมีการออกกฎหมายเพื่อควบคุมการจอดรถไฟฟ้า อี วี ในอาคาร จำกันได้ไหมครับ อันนี้ขับรถดีๆไม่ได้นำเสนอ
ครับ
เพราะว่าเออเราจำไม่ได้ทำไมเราไม่ได้นำเสนออันนี้ก็ไม่รู้ แต่มัน
เราเราไม่เห็นข่าวนี้ ตอนนั้นตอนที่เกิด
มัน เออเออมันเกิด
ต้องบอกงั้น
มันเกิดขึ้นนานหรือยังอ่ะเราจำไม่ได้เนาะ
นะฮะ แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย <coughs> ก็เกิดรถ
เกิด
อี วี
ครับ
นะฮะ จอดอยู่ในลานจอดรถ
ครับ
แล้วอยู่ๆเกิดเหตุการณ์ลุกไหม้
ครับผม
ซึ่งจากเหตุการณ์เท่าที่เท่าที่ทราบเนี่ย
ครับ
รถไม่ได้จอดชาร์จนะพี่ จอดเฉยๆ
จอดเลยคือ
จอดเฉยๆ จอดอยู่ปกติเหมือนเราจอดรถในในลานจอดรถอะฮะ
อ่ามันเป็นลานจอดรถอยู่ใต้ตึก
อ่า ครับ
อยู่ชั้นใต้ดินของอาคารนั้น
ครับ ครับ
จอดเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆก็มีควันขึ้นมาแล้วก็ใช้เวลาแวบเดียวครับมีไฟวาบขึ้นเหมือนระเบิดเลยนะเหมือนฟุบขึ้นมาเลย
ครับ ครับ คืออย่าเรียกแทบจะไม่เรียกว่าลูกอะเรียกว่าวาบขึ้นมาเลยแบบเป็นลูกเลยอะ
อ่า ฟุบเลย
อ่า
แล้วก็ไหม้แล้วก็ รถที่อยู่ในลานนั้นทั้งหมดในบริเวณใกล้เคียงหนึ่งร้อยสี่สิบคัน
ครับ เหมาลานอะ
เหมาลาน
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกยี่สิบสามรายน่าจะเป็นคนที่พยายามอยู่ในเหตุการณ์พยายามที่จะเข้าไปดับ
ครับ น่าจะอาจจะเข้าไปดับหรือเข้าไปเอ่อเก็บสิ่งของมีค่าของตัวเองอ่ะก็ตกใจอ่ะเป็นธรรมดาฮะ
นะฮะ ใช่ ใช่นะฮะเป็นโรงจอดรถใต้ดินของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในอินชอน
นะครับ ครับ ครับ
นะครับเหตุเพลิงไหม้นี้ต้องอพยพคนถึงเจ็ดร้อยคนออกจากอาคารให้ทั้งหมดนะฮะซึ่ง
อืม ครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่มีความเสียหายสูง
ครับ ครับ
นะครับก็เลยทำให้ทางรัฐบาลเกาหลีใต้
ครับ
นะครับต้องออกมาพิจารณาเรื่องนี้
ครับ
นะฮะเพราะว่าการไฟลุกไหม้ของรถไฟฟ้า อี วี เนี่ย
ครับ
หลายคนน่าจะเคยเห็นคลิป
ครับ
เวลาไฟลุกไหม้เนี่ย เอาอะไรไปดับมันก็ไม่ดับนะครับ
คือคือเท่าที่ผมเคยคุยนะฮะกับกับเจ้าหน้าที่ที่ที่พอมีความรู้เรื่องดับเพลิงเนี่ยเขาเคยให้ข้อมูลว่าเอ่อเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ในใต้พื้นรถเนี่ยนั่นคือตัวการหลัก
อ่า ครับ ครับ ครับ
คือตัวการหลักคือเจ้าลิเธียมเนี่ยเวลามันลุกไหม้แล้วอ่ะ
ห้า ห้า
เอ่อปกติ
มันไปต่อๆกันเลย
คือมันไปต่อๆแล้วเขาบอกว่าปกติการดับไฟเนี่ยคือเราตัดวงจรเราตัดวัฏจักรมัน
ใช่ ใช่
คืออย่างไฟที่เป็นเชื้อเพลิงของเราน้ำมันเนี่ยเราตัดวัฏจักรคือเราตัดอากาศตัดออกซิเจน
ครับ อืม ใช่
ที่จะเข้าไปช่วยให้มันเกิดการลุกไหม้มันก็จะหยุดแต่
ครับผม ครับ
สิ่งที่ต่างก็คือเจ้าแบตลิเธียมเนี่ยเจ้าที่เคยบอกผมนะในเขาเขาเล่าฟังบอกว่า
อืม อ่าว่า
มันตัดวงจรตัดวัฏจักรไม่ได้
ไม่ได้
คือมันพอมันเริ่มลุกเริ่มวัฏจักรการลุกไหม้แล้วอะ
อุณหภูมิมันได้เนี่ยมันไปเลย
คือต้องปล่อยจนจนมันหมดอะจนมันหมดเชื้อจนมันหมดวัฏจักรมันเองคือไม่สามารถจะไปดึงออกซิเจนออกไปคลุมอะไรได้
ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งเจ้าที่เคยบอกว่าวิธีทำได้ก็คือฉีดน้ำ
ฮะ
เลี้ยงเลี้ยงให้ให้มันอะไรมันลุกลามอ่าคือพยายามเคลียร์ให้มันอยู่ที่คันเดียว
ไม่ให้มันลุกลามใหญ่โต ใช่
ให้มันอยู่ที่จุดเดียว
ใช่
นั่นแหละคือปัญหาครับเพราะอย่างเหตุการณ์เนี้ยคือเนื่องจากรถจอดเหมือนลานจอดนะเราก็เห็นรถจอดเรียงหนึ่งสองสามสี่เรียงมาเรื่อยๆ
ฮะ เรียงใกล้ๆกันอ่ะ
พอเวลาเกิดลุกเนี่ยความร้อนสะสมมันสูง
โอ้โห
ตัวรถที่เกิดลุกเนี่ยความร้อนสะสมมันสูงแล้วมันก็แผ่ไปข้างๆพอแผ่ไปข้างๆเนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมีน้ำมันมีอะไรต่ออะไรที่เป็นเชื้อได้มันก็จะลุกตามมา
ครับ ใช่ อ่าแล้วลุกลุกไปคันข้างๆเนี่ยสมมติคันข้างๆเป็นรถสันดาปเป็นน้ำมัน
ครับ ครับ
พอไหม้ทั้งคันเนี่ยไปถึงถังน้ำมัน
ครับ
ถังน้ำมันเนี่ยพอมันโดนไฟแล้วมันจุดระเบิดเข้าไปถึงข้างในเนี่ย
ครับ ครับ
มันฟึบนี่คือมันก็ลุกลามมันก็ดีดระยะออกไป
มันมันก็จะเพิ่มระยะไปเรื่อยๆอ่ะก็เลยบอกว่า
ใช่เพิ่มระยะออกไป
เหมือนกับว่าถ้าเรามองจากเหตุการณ์เนี้ย
ครับ
ตัวรถไฟฟ้าเป็นเหมือนอะไรเหมือนเหมือนต้นเหตุเป็นชนวนชนวนเหตุสิ่งแรกแต่
อืม ใช่ใช่
มันรวมกับองค์ประกอบรถที่อยู่ก็คือเชื้อเพลิงทุกอย่างที่ซึ่งเป็นวัตถุไวไฟหมดเนี่ย
ทุกคัน ในนั้นก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
นั่นแหละฮะแล้วเนี่ยลานจอดรถเนี่ยอยู่ในพื้นที่ใต้ดินมันก็จะเป็นพื้นที่ปิด
ใช่
ซึ่งมันก็ยากในการที่จะเข้าไปทำการดับอะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง
ใช่คือกว่าจะรู้ตัวก็มันลุกลามไปจนเอาไม่อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะไม่ต้องเยอะนะครับแค่รถไฟฟ้า
ครับ
อี วี คันเดียวเนี่ย ผมเคยเห็นคลิปที่เวลาแบบมีประกายไฟเกิดขึ้นแบตเตอรี่มันลุกเป็นไฟเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เอาอะไรพยายามดับเนี่ย
ครับ
ขนาดฉีดหรือกดน้ำยาเข้าไปใกล้ๆเครื่องดับเพลิงเป็นน้ำยาดับเพลิงแบบถูกต้องนะ
ครับ ครับ
กดเข้าไปใกล้ๆนะ ข้างในเนี่ยในแบตเตอรี่มันก็ยังมีประกายไฟอยู่
ครับ
มันดับได้แค่ข้างนอก
ครับ
แล้วข้างในมันคือปฏิกิริยามันต่อเนื่องอ่ะพอมันต่อเนื่องปุ๊บมันฟุบฟุบฟุบมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมด
ครับ นั่นแหละฮะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งก็ก็จริงๆจริงๆถามว่าในเกาหลีที่บอกประชุมเนี่ยเขาเนื่องจากเขาจะอาจจะต้องมีการกำหนดจุดจอด
นะฮะ ครับ
กำหนดที่จอดซึ่งถ้ามามองย้อนกลับมามองประเทศเราเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีในเรื่องของรถไฟฟ้าตรงนี้แต่ถ้าเราจริงๆเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปสักสิบปี
ครับ มี ฮะ
ช่วงที่บ้านเราน้ำมันแพง
ครับ
เรามีเขาเรียกว่ามีช่วงตื่นตัวในการที่จะติดแก๊สธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น
ครับ
แอล พี จี เอ็น จี วี ติดกับรถเนี่ย
ครับ
จำได้ไหมพี่
ผมมันผมมันไม่เคยรู้มาก่อนพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ที่จอด อ่าที่จอดรถอะครับในช่วงหนึ่งประเทศเราเองอะ
ฮะ เออ
เราสังเกตที่จอดรถจะมีป้ายเขียนไว้ติดไว้ต่อก่อนทางเข้าเลยว่าห้ามรถติดก๊าซธรรมชาติ เอ็น จี วี แอล พี จี เข้าไปจอดในบริเวณลานจอดรถส่วนใหญ่จะเป็นลานจอดพื้นที่ปิด
ชั้นใต้ดิน
พวกชั้นใต้ดินหรือเป็นอาคารจอดรถที่แบบทึบๆซึ่งอันผม
มันเคยมีกฎนี้ด้วยเหรอ
มีมีมี
แสดงว่าบ้านเราเคยมีแบบถังแก๊สระเบิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่
เคยมีปะ
มันมันมันมีมันมีบ้างเป็นคันๆเป็นเหตุแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือเขาก็เหมือนว่าระวังกันนะเพราะว่า
อืม อืม
แก๊สเนี่ยธรรมชาติเนี่ยอันนั้นอันนั้นอีกเรื่องนะเรื่องนอกจาก
ครับ
อี วี คือแก๊สธรรมชาติเนี่ยเมื่อก่อนที่เราเจอเนี่ยผมเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือปัญหาคือแก๊สเนี่ยเวลามันรั่ว
อืม
รั่วเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆในลานจอดเนี่ย
ฮะ
ไม่ค่อยน่ากลัวเพราะมันกระจาย
ครับ อ่า
มันก็จะกระจายหายไปในอากาศได้แต่พอเป็นลานจอดที่เป็นทึบๆอย่างใต้ดินเนี่ย
ครับ มันอบ อากาศมันอบ
ใช่ครับมันเหมือนห้องอ่ะเหมือนแก๊สรั่วในห้องอ่ะ
อ่าใช่
แล้วมันพร้อมว่าถ้ามีประกายไฟขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
มันก็เป็นสาเหตุของการลุกไหม้ได้เลย
เคยเห็นไฟไหม้แก๊สไหม
ครับ
ผมเคยทีหนึ่ง
ครับพี่
โอ้โห มันวิ่งไปตามอากาศเลย คือไฟมันลุกแบบวุบไปอย่างเงี้ยแล้วมันพุ่งไปแบบรอบทิศทางในทิศทางในเวลาเดียวเลย
ครับ นะฮะอันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นเหตุหลักเหตุหลักที่ที่ก่อนหน้านี้ที่บ้านเราเคยมีเหตุว่าห้ามขอความกรุณาห้ามนำรถเชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สเนี่ยเข้าไปจอด
อันนี้สุดยอดมาก ครับ อ๋อเพิ่งเคยรู้เนี่ยเออ
นะฮะแต่ซึ่งตอนนี้บ้านเราเปลี่ยน
ทุกวันนี้ไม่มีละ
ยุคในสิบปีทุกวันนี้แก๊สมีแต่มันน้อยคือตอนนี้เรามีปัญหาว่าเรามีรถไฟฟ้า
ฮะ
เยอะขึ้น
ไม่ผมว่าทุกวันนี้แก๊ส แอล พี จี เยอะนะเพราะรอบนี้น้ำมันแพง
ครับ ครับ
คนกลับมาติดแก๊สกันเยอะเลย
ก็เยอะแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งไปเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าไง
อ่า ใช่
มันก็จะมีตลาดแยกไปสองทาง
หลังเหตุการณ์นี้ที่เกาหลีใต้นะครับมีอาคารบางแห่งเนี่ยถึงกับแบบว่าไม่อนุญาตให้รถไฟฟ้าเข้าไปจอดในอาคารเลย
ครับ ครับ
ติดป้ายไว้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ต้องออกมาเป็นมาตรการครอบคลุมเกี่ยวกับการเกิดเพลิงไหม้ อี วี
ครับ
นะครับอาจจะกำหนดนะฮะเขาบอกว่าอันนี้นอกจากควบคุมสถานที่ในการจอดนะครับซึ่งก็ต้องไปจัดการกันคือ
ครับ ครับ
อันนี้ต้องบอกว่ากฎที่เขาออกมาไม่ได้หมายความว่าห้ามรถไฟฟ้า อี วี ไปจอดอันนี้คือมันจอดได้แต่
อ่าฮะ
ผู้ผลิตและเจ้าของอาคารมันจะมีข้อกำหนดว่าคุณจะต้องมีระบบป้องกันภัยที่ดีพอ
ครับ อืม
รวมไปถึงผู้ผลิตรถยนต์ด้วยนะฮะ
ครับ
อีกหน่อยคือผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยคุณจะต้องระบุในการขายหรือเป็นเอกสารเปิดเผยบอกว่าคุณได้แบตเตอรี่มาจากไหน
อืม
แล้วไอ้ผู้ผลิตแบตเตอรี่เนี่ยจะต้องมีมาตรการว่าวิธีการป้องกันเพลิงไหม้จากแบตเตอรี่ของตัวเอง
ครับ ครับ
จะต้องมี solution ออกมาบอก
อืม
ซึ่งมันจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วสมมติว่าอ่ะ มันก็จะออกมาเป็น standard ว่าแบตเตอรี่ชนิดนี้คือผู้ผลิตแต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
อย่างของ บี วาย ดี เขาก็บอกของเขาเป็น blade ไม่ลุกติดไฟต่อเนื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมมันจุดอันเดียวติดแล้วดับแค่นั้นอ่าแต่ถ้าเป็นผู้ผลิตอื่นๆมันก็จะมีหลายๆมาตรฐานเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นมาตรฐานว่าคุณทำอาคารหนึ่งอาคาร
ครับ ครับ ครับ
คุณจะมีระบบป้องกันเกิดเหตุเพลิงไหม้จากรถไฟฟ้า อี วี คุณจะต้องมี standard กี่ standard เพื่อรองรับรถเหล่านี้
อืมอืม
อ่ามันก็จะกลายเป็นความยุ่งยากเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะครับงานนี้ก็โอ้โห นะก็ต้องรอดูว่ามาตรฐานของที่เกาหลีใต้ออกมาจะเป็นยังไง แล้วเราอาจจะยึดเอามาตรฐานนั้น
ใช่ครับจริงจริงๆเรื่องนี้น่าจะบอกว่าเอ่อเหตุการณ์อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
มาใช้ในบ้านเรา ครับ ใช่ ครับ
สิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้คือเราเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี้ย
ใช่
ว่าการแก้ไขหรือการป้องกันในอนาคตที่จะตามมาเนี่ยอย่างบ้านเราต้องยอมรับว่าถ้าเทียบกับเกาหลีเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
เราอะยังเติบโตในเรื่องของ อี วี อะเล็กกว่าเกาหลีเกาหลี
อืม อย่างน้อย
เกาหลีเขาใหญ่กว่าตลาดใหญ่กว่า
แล้วโชคดีบ้านเรายังไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ซึ่งมันจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนได้
ครับ ครับ
นะครับสังเกตไหมข่าวนี้เราไม่พูดถึงยี่ห้อไหนเลยเพราะว่าอะไรรถไฟฟ้า
ครับ
อี วี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแบตเตอรี่สามารถเกิดเพลิงไหม้แบบนี้ได้แบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่เจาะจงนะครับว่าต้นเหตุมาจากยี่ห้ออะไร
ครับ ครับ
นะครับที่เราไม่พูดเนี่ยเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกยี่ห้อ
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
ครับ